สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้กรงนะครับ เป็นกรงดักสัตว์นะครับ สามารถดักสัตว์ได้หลายชนิดนะครับ สามารถได้ดักสัตว์ได้หลายชนิดนะครับ เวลามีสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่ามาสร้างความรำคาญให้ท่านนะครับ ในบ้านของท่านเราสามารถใช้กรงดักสัตว์ไปดักเขาแล้วก็เอาเขาไปปล่อยในสถานที่ที่เขาต้องอยู่นะครับได้นะครับกรงดักสัตว์ตัวนี้ใช้ได้หลายแบบนะครับ ใช้ได้ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยเหลือสัตว์ก็ได้นะครับ เวลาสัตว์บาดเจ็บจับไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้กรงดักแล้วก็เอาเขาไปรักษาได้ หรือไปดักสัตว์ป่าที่มาสร้างความรำคาญให้กับท่านได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็มีสลักตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำแบบนี้นะครับ สอดเข้าตัวยูตัวนี้นะครับ สอดเข้าเหล็กตัวนี้ที่เราทำไว้นะครับ สอดเข้าแบบนี้ แล้วก็เอาตัวผู้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวผู้ ฝั่งหนึ่งก็เป็นตัวเมียนะครับ ที่เราทำไว้ให้แบบนี้นะครับ หมุนเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็โน้มสลักลงมาแบบนี้นะครับ โน้มสลักลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาตะขอที่เราไว้ใส่เหยื่อนะครับสำหรับล่อสัตว์นะครับ มาคล้องไว้กับปลายสลักตรงนี้นะครับ ใส่เหยื่อก็ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ ใส่เหยื่อเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ ตรงนี้ที่ล็อกเหยื่อนะครับ พอใส่ไปเสร็จ พอสัตว์มาเห็นเหยื่อเขาก็จะเข้ามากินแบบนี้นะครับ สลักก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ก็จะลงมาล็อกแบบนี้ ก็จะออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับผม แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องประกอบอะไรเลยครับ สวัสดีครับ